วีนะครับ อนุญาตครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม
โดนพาดพิงหลายเรื่อง
ท่านประธานครับโดนพาดพิงหลายเรื่อง
ตัวยง
นักโกหกตัวยง
หลายเรื่อง
โกหกหลายเรื่อง
ประเทศ
ไม่เคยบริหารประเทศ
ท่านครับฝากเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานครับฝากเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี
ผมไม่เคยบริหารประเทศครับ
ภูมิธรรม ผมไม่เคยบริหารประเทศครับ
เคยบริหารองค์การ
แต่ผมเคยบริหารองค์การระหว่างประเทศ
ผมเป็นหัวหน้าสำนักงานภาคสนาม
ผมเป็นหัวหน้าสำนักงานภาคสนาม
ภาคชายแดนตะวันออกใต้ของ
ภูมิภาค ชายแดนตะวันออกเฉียงใต้ของพม่าทั้งหมดเป็นโพสต์สุดท้ายของผม
ท่านบอกผมไม่รู้เรื่อง
ท่านบอกผมไม่รู้เรื่อง
ด้านการศึกษา
เกี่ยวกับทางด้านการศึกษาของผม
จบปริญญาโทความสัมพันธ์ระหว่าง
ผมจบปริญญาโทความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกฎหมายระหว่างประเทศท่านจบอะไร
ท่าน ท่านเคยเป็นผู้บริหาร
ท่านเคยเป็นผู้บริหาร
องค์การระหว่างประเทศหรือไม่
องค์การระหว่างประเทศหรือไม่
องค์การระหว่างประเทศที่ผมทำงาน
องค์การระหว่างประเทศที่ผมทำงาน
เรียกว่า United Nations
เรียกว่า United Nations High Commissioner for Refugees
เรียกว่า สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่ง
หรือที่เรียกว่า สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
ท่านไม่เคยแก้ไขปัญหา
ท่านไม่เคยแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนในเรื่องเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย
ท่านไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ท่านไม่รู้อะไรทั้งนั้นว่าการแก้ไขที่แท้จริงมันคืออะไร
ท่านบอกผมโกหก อันนี้
ท่านบอกผมโกหก
พาดพิงจริงๆนะฮะ
อันนี้ต้องถูกพาดพิงจริงๆนะฮะ
ท่านบอกโกหกว่าผมไปอ้าง
ท่านบอกผมโกหกว่าผมไปอ้าง
ผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ทั้งหมด
ว่าผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ทั้งหมด
45 คนนี่แหละ
40 คน 45 คนหรือกี่คนนี่แหละเป็นชาวตุรกีไม่ใช่ผมนะ
ไม่ใช่ผมนะ ข้อมูล งานตรวจคนเข้าเมือง
เป็นข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ผมก็โชว์อยู่ใน
ผมก็โชว์อยู่ใน presentation เรียบร้อยแล้ว
presentation เรียบร้อยแล้ว
ว่าของสตมเขียนว่า
ว่าของสตม.เขียนว่าสัญชาติตุรกี
ไม่ใช่ผมนะ
ไม่ใช่ผมนะ
ลูกน้องท่านท่านไปว่าลูกน้อง
เป็นลูกน้องของท่านท่านไปว่าลูกน้องท่านสิ
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผมอ้างอิงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นั่นคืออันแรกท่านประธาน
นั่นคืออันแรกท่านประธาน
โดนหลายเรื่องจริงๆ
โดนหลายเรื่องจริงๆ
ไม่มีใครขอให้ไป
ไม่มีใครขอให้ไป
แจ้งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
ก็ชี้แจงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
ผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศ
ผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศ
วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 มาบอกคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม
วันที่ 10 กรกฎาคม 2567มาบอกในคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเอง
ชนเอง ว่ามีรัฐบาล3ประเทศ
ว่ามีรัฐบาล3ประเทศ
ให้จะรับชาวอุยกูร์ไป
เขาสนใจ
ผมก็เอามาจากข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ
จะรับชาวอุยกูร์ไป ผมก็เอามาจากข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ
ผมไม่ได้จินตนาการฮะ
ผมไม่ได้จินตนาการฮะ
อย่างหนึ่งเนี่ยผมอยู่กับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ท่าน
ผมอยู่กับผู้ลี้ภัยนะฮะท่านประธานฝากเรียนท่านไปด้วยท่านรองนายก
ไปด้วยนายก ตั้งแต่ประเทศสุดานใต้สุดาน
ผมอยู่ตั้งแต่ประเทศสุดานใต้สุดานเหนือชาดยูกันดา
ฟิลิปปินส์
บังกลาเทศ
เมียนมา
ฟิลิปปินส์เมียนมาสุดท้าย
ท่านบอกผมไม่รู้เหรอว่าผู้ลี้ภัยคือ
ท่านบอกผมไม่รู้เหรอว่าผู้ลี้ภัยคือใครท่านรู้หรือไม่
ไม่ ในประเทศไทยผู้ลี้ภัยหรือเปล่า
ในประเทศไทยมีผู้ลี้ภัยหรือเปล่าถามจริงๆถามจริงท่านประธาน
กฎหมายไทยมีหรือไม่
กฎหมายไทยมีหรือไม่
ท่านอย่ามาอ้างแค่กฎหมายที่เรามี
ท่านอย่ามาอ้างแค่กฎหมายที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้
ในเรื่องพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง 2522
ในเรื่องพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง 2522 เรายังมีพระราชบัญญัติอื่นๆการป้องกันการอุ้มซ้อมทรมาน
อื่น การป้องกันการอุ้มซ้อมทรมาน 13ผม
Non-refoulement มาตรา 13 ผมก็แชร์ไปหมดแล้วว่าท่านทำผิดมาตราอะไรบ้าง
ท่านบอกท่านตัดสินใจที่
แล้วท่านบอกท่านตัดสินใจที่ดีที่สุด
ผมก็แชร์ไปอีกครั้ง
ผมก็แชร์ไปอีกครั้งหนึ่งการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน3อย่างเนี่ยการเดินทางกลับประเทศมาตุภูมิโดยสมัครใจ Local Integration ก็คือการผสมกลมกลืนในประเทศที่ขอลี้ภัย การตั้งถิ่นฐานใหม่ประเทศที่ 3 Resettlement นี่คือ International Protection 101 หรือการให้ความคุ้มครองระหว่างประเทศ 101 ในเรื่องเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย หากท่านแค่บริหารประเทศแต่ท่านไม่เคยบริหารในเรื่ององค์การระหว่างประเทศถามผู้รู้
การแก้ไขปัญหา
การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ท่านมีหรือไม่
ประธานครับ ขอประท้วงครับ
เรื่องความสมัครใจ
ท่านกัณวีมีผู้ประท้วงครับ
ประท้วงตามข้อ 9 และข้อ 69 ครับ ตามที่คุณอุยกูพูดเนี่ยนะฮะเอาขออภัยฮะคุณกัญญวีเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่การโต้วาทีนะครับ ท่านถามไปแล้ว ท่านรองนายกก็ตอบไปเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าท่านจะบอกว่ายินยอมให้ตัดเวลา แต่ถ้าเกิดเราเอาวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยครับโต้ไปโต้มาเนี่ยที่สุดแล้วท่านก็จะเสียเวลาเสียโอกาสเองนะครับ ขออนุญาตท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านอนุสรณ์ครับพอดี ได้ใช้สิทธิพาดพิงนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นการ โต้ไปโต้มาไม่ใช่เป็นไปในลักษณะกระทู้ผมให้ท่านกัณวีเนี่ยได้ใช้สิทธิพาดพิงซึ่งถูกพาดพิงและท่านเสียหายในหลายคำพูดนะครับก็ให้สิทธิ์ท่านได้ใช้สิทธิ์ ในการถูกพาดพิงแต่ว่าอย่างไรก็ดีให้ช่วยกระชับนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ขอบคุณจริงๆ ที่ได้วินิจฉัยออกมา ท่านประธานครับ การตกลงใจของท่านรัฐบาลชุดนี้ตกลงใจบนอธิปไตยของประเทศไทยกฎหมายภายในประเทศมติครม.ต่างๆนานา คำถามของผมเนี่ยที่ถามมาตั้งแต่อันแรกคือคำถามเดียวแต่ไม่เคยได้รับคำตอบ ความสมัครใจ ของผู้ลี้ภัยความสมัครใจของผู้ต้องกักอยู่ที่ไหน
ท่านบอกเพียงแค่ว่ากลับไป
ท่านบอกเพียงแค่ว่ากลับไปแล้วอยู่ดีมีสุขเราไม่ได้ถามตรงนั้น ผมไม่เคยสนใจเลยด้านนั้นเวทีระหว่างประเทศก็ไม่สนใจคนในประเทศไทยที่สนใจเขาก็ไม่สนใจที่ว่าท่านจะทำอะไรที่นู่นเขาสนใจความสมัครใจเท่านั้นผลประโยชน์เนี่ยมันกระทบต่อประเทศชาตินะฮะ เราก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือที่อื่นต่างกระทบประเทศไทยเยอะท่านจะบอกว่าท่านตัดสินใจที่ดีแล้วท่านต้องตอบคำถามให้ได้ ผมช่วยท่านนะในการจะหาคำตอบที่ว่าต้องตอบให้ได้ในประเทศนี้
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
มีผู้ประท้วงครับท่านกัณวีครับ
ขัตติยาสวัสดิผลบัญชีรายชื่อเพื่อไทยค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อ 9 นะคะเข้าใจว่าตอนนี้ท่านประธานกำลังให้สิทธิ์ การใช้สิทธิพาดพิงกับท่านกัณวีร์อยู่แต่ว่าการใช้สิทธิพาดพิงจะต้องเป็นประเด็นที่ผู้อภิปรายนั้นเสียหายแต่ตอนนี้ท่านกำลังเพิ่มประเด็นใหม่ค่ะดังนั้นดิฉันคิดว่าควรจะจบได้แล้วท่านนายกค่ะจะได้ชี้แจงในสิ่งที่ทางฝ่ายค้านได้อภิปรายมาขอบพระคุณค่ะโปรดวินิจฉัยด้วยค่ะ
ขอบคุณครับผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ ก็ได้บอกให้ท่านกัณวีร์กระชับแล้ว แล้วก็ท่านกัณวีร์ครับเอาเฉพาะประเด็นที่เสียหาย แล้วก็อย่าไปเปิดประเด็นใหม่ครับเดี๋ยวไม่จบครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
สรุปเลยครับ
พอโดนคำว่าโกหกตัวยง โกหกทุกเรื่อง หลายๆเรื่อง ถ้าผมไม่อธิบายของผมออกมาเนี่ยแล้วผมก็จะทำยังไงล่ะชื่อเสียงของผมหลายๆอย่าง ผมไม่ใช่นักโกหกครับ ผมพูดตรงไปตรงมาท่านพูดเรื่องมนุษยธรรมท่านไม่รู้จักแม้กระทั่งหลักการมนุษยธรรมเลย แล้วผมจะโกหกตรงไหนล่ะในเรื่องหลักการมนุษยธรรมกับผมเป็นนักมนุษยธรรมอ่ะ ท่านต้องตอบให้ได้นะครับท่านประธานฝากเรียนถามไปยังรัฐบาลท่านนายกก็นั่งอยู่ท่านรองนายกก็นั่งอยู่ ความสมัครใจของผู้ลี้ภัยต้องการจะเห็นขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ ต่อไปครับอ้าว
นิดเดียวผมนิดเดียว
ครับเชิญท่านภูมิธรรมครับ
ผมว่า ท่านประธานสภาที่เคารพผมว่าท่านกัณวี ไม่สนใจสิ่งที่ผมพูด ผมบอกแล้วว่าเขาสมัครใจ มีหลักฐานชัดทั้ง40คนอยากทราบนัดผู้สื่อข่าวแล้วไปดูกันได้ ท่านก็ยังมากล่าวหาผมอีกโดยหาว่าผมไม่ตอบโจทย์ของท่าน ถ้าท่านตั้งใจฟังท่านจะรู้ว่าผมบอกไปแล้วว่าท่านโกหก เขาไม่ได้ถูกบังคับเขาสมัครใจไป มีหลักฐานทั้งหมดที่ยืนยันว่าเขาสมัครใจไปก็แค่นี้ถ้าท่านสงสัยท่านก็นัดผมแล้วก็ไปดูเท่านั้นเอง นะครับอย่ามาตีโพยตีพายวาดฝีปากเลยผมว่าเอาความเป็นจริงดีกว่าแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านประธานสั้นๆครับไหนแล้วครับสิทธิพาดพิงนะครับไหนแล้วครับหลักฐานผมไม่ได้โกหกผมมีหลักฐานผมก็โชว์อยู่แล้วอะว่าท่านน่ะหลัก
ต่อไปครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ท่านรองนายกบอกว่าถ้าต้องการพิสูจน์ก็นัดกันมานะครับแล้วก็ไปผมว่าหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านก็นัดท่านรองนายกแล้วก็ไปดูครับ เชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านนายกครับ ไปฉี่ทีแล้วก็เดี๋ยวมา ไปฉี่ทีไปฉี่
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ขอมาชี้แจงนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะก็อย่างที่ได้มีการอภิปรายไปนะคะว่าดิฉันไม่ได้
เรื่องจริงจัง
ทำให้เป็นเรื่องจริงจังนะคะ
วาระแห่งชาติ
จริงมันก็เป็นเรื่องวาระแห่งชาติอยู่แล้วดิฉันเองค่ะที่เป็นคน
ที่เป็น คนแรกเลยนะคะ
พูด
ว่า
คนแรกเลยนะคะ
อาเซียนค่ะ
ว่าให้เป็นวาระแห่งอาเซียนค่ะเพราะว่าแน่นอนว่าอย่างเช่นตอนนี้นะคะณตอนนี้เอง
เช่น ภาคเหนือตอนบนของเรา
ที่ทางภาคเหนือตอนบนของเรานะคะ
เข้ามา
มีฝุ่นควันเข้ามาอย่าง
ตอนนี้อาจจะ
ค่อนข้างหนาแน่นตอนนี้อาจจะหยุดไปแป๊บหนึ่งนะคะแต่ว่าพฤษภาก็จะกลับมาเยอะใหม่เนี่ย
แต่ว่า อันนี้เนี่ยเป็นฝุ่นควัน
อันนี้เนี่ยเป็นฝุ่นควันที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศเพื่อนบ้าน เราจะต้องประสานงานกัน
นะคะซึ่ง เราจะต้องประสานงานกันในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นระดับอธิบดีกับอธิบดีปลัดกับปลัด
ดี ปลัดกับปลัด รัฐมนตรีกับรัฐมนตรี
รัฐมนตรีกับรัฐมนตรีเพื่อขอความร่วมมือความช่วยเหลือนะคะแล้วก็
ความร่วมมือความช่วยเหลือ นะคะแล้วก็ เพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อที่จะให้ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ
ร่วม
ร่วมการที่จะไม่เผาพื้นที่เกษตรของเขาเช่นกัน เราได้ติดต่อไปแล้ว แล้วเขาก็ตอบกลับมานะคะว่า เขากำลังทำเรื่องนี้อยู่เช่นกัน แล้วเขาก็ทราบดีว่าควันมาจากทางของเขานะคะ อันนี้ก็ชัดเจน แต่ว่าก็เชื่อว่าก็มีอีกหลายประเด็นค่ะที่สามารถชี้แจงเพิ่มได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สมาชิกได้พูดนะคะว่าดิฉันสั่งการก็ได้แต่สั่ง ไม่มีคนทำนะคะ จริงๆท่านอย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆวันนี้ การอภิปรายครั้งนี้ท่านมาอภิปรายดิฉันนะคะท่านอย่าอภิปรายข้าราชการทั้งประเทศเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นเรื่องระดับประเทศ ดิฉันแทบไม่ต้องสั่งการเลยค่ะ พอพูดคำเดียวปุ๊บข้าราชการทุกๆท่านนะคะอยากทำเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะทุกๆคนก็อยากทำเพื่อประเทศเช่นกัน ไม่ใช่มีแค่กลุ่มเฉพาะแค่กลุ่มท่านเท่านั้นที่อยากจะทำเพื่อประเทศนะคะข้าราชการเองเขาก็อยากทำเราทุกคนก็อยากทำเพื่อประเทศทั้งนั้นนะคะอย่าขีดเส้นตัดสินกันแบบนี้เลยนะคะข้าราชการทุกท่านที่ดิฉันขอความร่วมมือ ทำอย่างเต็มที่เขาก็อยากได้ประเทศที่มีอากาศบริสุทธิ์เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ขออย่าทำแบบนี้เลยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ฝุ่นลดลงอย่างมาก ด้วยมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลทำกระทรวงต่างๆ ให้ความร่วมมือข้าราชการให้ความร่วมมือ ประชาชนให้ความร่วมมือ การที่ค่าฝุ่นลดลงอย่างเห็นได้ชัดในปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ เป็นเพราะเกิดการบูรณาการจากทุกฝ่ายร่วมกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ที่กระทรวงมหาดไทยนะคะท่านรองนายกอนุทินนะคะ แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้มีการสั่งการไป 76 จังหวัดนะคะในการยกระดับปฏิบัติการและการบังคับใช้ข้อกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะมีการให้ประกาศห้ามเผาแล้วก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนค่ะ ส่งผลให้การเผาในพื้นที่เกษตรลดลง และมีการดำเนินคดี กับผู้ที่จงใจที่จะฝ่าฝืนนะคะภายใน 3 เดือนเกิดขึ้นถึง 133 คดี นี่คือสิ่งที่ กระทรวงมหาดไทยทำนะคะ ในเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะดิฉันก็ได้มีการอนุมัติงบกลางเพื่อให้เฝ้าระวังในเรื่องของไฟป่า อันนี้เนี่ยล่าสุดที่ไปที่กระทรวงทรัพย์มาเนี่ยได้คุยกับข้าราชการได้คุยกับอธิบดีนะคะทุกคนพูดเลยว่า
ช่วยได้อย่างมาก
งบอันนี้สามารถช่วยได้อย่างมาก
เพราะว่ากระจายทั้งของกรมป่าไม้ด้วย
เพราะว่าก็กระจายไปทั้งของกรมป่าไม้ด้วย
แล้วก็อุทยานด้วยนะคะ
แล้วก็อุทยานด้วยนะคะ
ก็สามารถทำให้มีคนเฝ้าระวัง
ก็สามารถทำให้มีคนเฝ้าระวังณ
รวมทั้งหมด
จุดต่างๆรวมทั้งหมด
ตอนที่ ให้เขามาเฝ้าระวัง
ตอนที่ ให้เขามาเฝ้าระวังเนี่ย 3,895 จุดนะคะ
3,895 จุดซึ่งการเฝ้าระวังแต่ละจุดเนี่ย
ซึ่งการเฝ้าระวังแต่ละจุดเนี่ย
มีจำนวนมากกว่าปีที่แล้ว
มีจำนวนมากกว่าปีที่แล้วถึง 50%
50% นะคะเพราะฉะนั้นเลยสามารถควบคุมไฟป่า
นะคะเพราะฉะนั้นเลยสามารถควบคุมไฟป่า
ได้อย่างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ได้อย่างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
นอกจากนี้นะคะยังมีชุดลาดตระเวนชุดปฏิบัติการพิเศษ
นอกจากนี้นะคะยังมีชุดลาดตระเวนชุดปฏิบัติการพิเศษ
และมีการระดมกำลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ดับไฟป่าและมีการระดมสรรพกำลังนะคะจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฝ่ายทหารฝ่ายปกครอง
ฝ่ายทหารฝ่ายปกครอง รวมทั้งอาสาสมัครมากกว่า
รวมทั้งอาสาสมัครมากกว่า
18,000 คนนะคะที่
18,000 คนนะคะ
มี
ที่ มีชุดปฏิบัติการมากกว่าปีที่แล้วถึง
มากกว่าปีที่แล้ว 40%ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็
40% ค่ะ
ส่งผลทำให้จุดความร้อน
ทั้งนี้นะคะก็ส่งผลทำให้จุดความร้อนลดลงไปถึง
ลดลงไปถึง 30% ค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
30% ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่มีมาตรการ
นอกจากนี้ก็ยังมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่มีมาตรการ
เพื่อป้องกันการ
เพื่อป้องกันการเผา
เผา ในพื้นที่ของพื้นที่เกษตรด้วยค่ะ
ในพื้นที่ของพื้นที่เกษตรด้วยค่ะ
ในช่วงวันที่ 17 มกราคม 68 ปีนี้นะคะ
ในช่วงวันที่ 17 มกราคม 68 ปีนี้นะคะถึง 31 พฤษภาคม
ถึง 31 พฤษภาคม 68 ว่าถ้าหากมีการเผา
68 ว่าถ้าหากมีการเผา
ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนและพัฒนา
จะ ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนและพัฒนา
ศักยภาพเกษตรกรค่ะ
ศักยภาพเกษตรกรค่ะ
นอกจากนี้
นอกจากนี้
รัฐบาลนะคะครม.ก็ยังอนุมัติงบ
รัฐบาลนะคะครม.
อีก 200 ล้านค่ะ
ก็ยังอนุมัติงบ อีก
เพื่อให้ทางกรมฝนหลวงนะคะเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติ
200 ล้านค่ะเพื่อให้กับทางกรมฝนหลวงนะคะเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการ
ฝนหลวงค่ะในการป้องกัน
ปฏิบัติการฝนหลวงค่ะในการป้องกัน
การแก้ปัญหา ของเรื่องน้ำแล้งด้วยค่ะ
การแก้ปัญหา ของเรื่องน้ำแล้งด้วยค่ะอันนี้
การดัดแปลงสภาพอากาศนะคะให้บรรเทา
มีการดัดแปลงสภาพอากาศนะคะให้บรรเทาป
ปัญหาในเรื่องของฝุ่นละอัอง
ญหาในเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะ
ค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมเองค่ะรัฐบาลก็มีนโยบายในการ
กระทรวงอุตสาหกรรมเองค่ะรัฐบาลก็มีนโยบายในการ
รับ ซื้ออ้อยนะคะจากการเผา
งดรับซื้ออ้อยนะคะจากการเผาอันนี้ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็ได้ชี้แจงไปบ้างแล้วนะคะ
ท่าน ได้ชี้แจงไปบ้างแล้วนะคะ ในปีที่แล้วนะคะมีจำนวนอ้อยที่เข้า
ในปีที่แล้วนะคะมีจำนวนอ้อยที่เข้าโรงงานน้ำตาลที่มาจากการเผาเนี่ยจำนวน
น้ำตาล จำนวน ดังนั้นปีนี้รัฐบาลก็เลยตั้งเป้าไว้ที่ 25% ปรากฏว่า
30% ดังนั้นปีนี้รัฐบาลก็เลยตั้งเป้าไว้ที่ 25% แต่ผลปรากฏว่า
มีการร่วมมือ
มีการร่วมมือ
แบบบูรณาการนะคะ
แบบบูรณาการนะคะ
ปีนี้เลย ปัจจุบัน
ปีนี้เลย
แค่ 15%
ปัจจุบันเหลือเพียงแค่
คิดว่าก็รัฐบาลก็จะพยายาม
15% ในปีนี้ ซึ่งคิดว่าก็รัฐบาลก็จะพยายาม
สนับสนุนเรื่องนี้ต่อไป
สนับสนุนเรื่องนี้ต่อไป
นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีของกระทรวงสาธารณสุข
นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ที่ได้มีการแจ้งเตือน
ที่ได้มีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่
ฝุ่น กำลังจะมากในพื้นที่
ฝุ่น กำลังจะมากในพื้นที่ area ไหน
ก็มีการให้ความรู้
ก็มีการให้ความรู้
ว่าจะป้องกันยังไงควรปฏิบัติตัวยังไง
ว่าจะป้องกันยังไงควรปฏิบัติตัวยังไงอันนี้สาธารณสุขก็ทำอยู่นะคะให้ความรู้ประชาชนด้วย
ในสาธารณสุขก็ทำอยู่นะคะให้ความรู้ประชาชนด้วย แล้วก็มีการ
แล้วก็มีการจัดชุดดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่นะคะ
สุขภาพประชาชนในพื้นที่นะคะ แล้วก็ยังมี ทำห้องปลอดฝุ่นหรือคลีนรูม
แล้วก็ยังมีการจัดทำห้องปลอดฝุ่นหรือ Clean Room
กว่า 17,000 ห้อง
กว่า
ซึ่งรองรับประชาชนได้กว่า 2ล้านคนค่ะ
17,000 ห้อง ซึ่งรองรับประชาชนได้กว่า2ล้านคนค่ะ
นี้ก็มีกระทรวงคมนาคมนะคะเข้มงวดกับการ
นอกจากนี้ก็มีกระทรวงคมนาคมนะคะเข้มงวดกับการ
จับ ควันดำทั่วประเทศค่ะ
จับรถ ควันดำทั่วประเทศค่ะ
ที่มากขึ้นในปีที่ผ่านมาแล้วก็สามารถตรวจจับ
ที่มากขึ้นในปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็สามารถตรวจจับได้เกือบ
ได้เกือบ 150,000 คันมาก
150,000 คันซึ่งมากกว่า
ปีที่แล้ว ถึง 7 เท่า
ปีที่แล้วถึง 7 เท่าค่ะ
รวมถึงมีการออกคำสั่งนะคะใช้
รวมถึงมีการออกคำสั่งนะคะห้ามใช้
รถ กว่า 2,500 คัน
รถ กว่า 2,500 คัน
ปล่อยควันดำเนี่ยนะคะ
รถที่ปล่อยควันดำเนี่ยนะคะ
มากกว่าปีที่แล้วถึง 2 เท่าเช่นกันค่ะ
มากกว่าปีที่แล้วถึง 2 เท่าเช่นกันนะคะ
ดังนั้นค่ะสิ่งที่
ดังนั้นค่ะสิ่งที่
ที่ฉันได้กล่าวมาข้างต้นนะคะเป็น
ดิฉันได้กล่าวมาข้างต้นนะคะเป็นเพียง
มาตรการค่ะที่รัฐบาล
ส่วนหนึ่งของมาตรการค่ะที่รัฐบาล
แล้วก็หน่วยงานต่างๆกำลังดำเนินการทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆกำลังดำเนินการทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ
รวมถึงมีอาสาสมัครต่างๆด้วยค่ะ
รวมถึงมีอาสาสมัครต่างๆด้วยค่ะภาคประชาชนด้วยอะไรด้วยที่เข้ามาช่วยกันนะคะจริงๆก็ต้องขอ
ประชาชนด้วยอะไรด้วย ที่เข้ามาช่วยกัน ต้องขอ ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกท่าน
ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกท่าน
การที่ฝุ่นควันจะลดลงขนาดนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นนะคะ
ผลการที่ฝุ่นควันจะลดลงขนาดนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็มี
แล้วก็มีผลงานที่เราเห็นทุกวันนี้ที่เป็นรูปธรรมนะคะคือเราก็คงไม่สามารถที่จะ ทำให้ฝุ่นหายไปภายในพริบตานะคะแต่เราก็เห็นแล้วว่ามีจุดความร้อนมีฝุ่นที่ลดลงไม่ว่าจำนวนวันของฝุ่นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ลดลงเช่นกันนะคะมันอาจจะมีบางวันที่มากขึ้นไปเนี่ยแต่พอค่าเฉลี่ยจำนวนวันทั้งหมดก็น้อยลงกว่าปีที่แล้วนะคะอันนี้ก็อย่างน้อยๆเราก็คิดเลยว่ารัฐบาลมาถูกทางแล้วค่ะแล้วเราก็คงทำดำเนินการแบบนี้ต่อไปแล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนต่อไปนะคะเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆปัญหา เรื่องฝุ่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของรัฐบาลชุดใดชุดหนึ่ง แล้วก็ ใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นปัญหาของคนไทยทุกๆคนที่ต้องร่วมมือกันเพื่อจะให้เกิดผลในภาพรวมภาพใหญ่นะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะแน่นอนว่ารัฐบาลก็จะใช้ทุกสรรพกำลังนะคะเพื่อที่จะทำให้ ประเทศของเรามีอากาศที่ดีขึ้นคืนอากาศบริสุทธิ์ให้คนไทยเร็วๆนะคะเราก็ทำเต็มที่ทุกทางที่เราทำได้ค่ะจริงถ้าท่านทางฝ่ายค้านเองนะคะมีข้อใดๆที่อยากจะแนะนำนะคะเพิ่มเติมจากสิ่งที่รัฐบาลทำไปแล้วยินดีรับฟังนะคะ
ในส่วนเรื่องของพลังงานนะคะ
ในส่วนเรื่องของพลังงานนะคะที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายไปนะคะท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกพีรพันธ์เมื่อกี้ก็ได้ชี้แจงรายละเอียดไปหมดแล้วนะคะรัฐบาลชุดนี้นะคะไม่เคยมีการดำเนินการใดๆอย่างที่ท่านกล่าวหาเลยนะคะไม่แน่ใจว่าท่านกำลังอภิปรายรัฐบาลชุดไหนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากที่ท่านจะพูดถึงการซื้อที่ดินออพรายตอนดิฉันอายุ 11 ขวบแล้ว ท่านก็ยังอภิปราย ในเรื่องของไม่ทราบว่ารัฐบาลชุดไหน ทำด้วยนะคะเพราะท่านกำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจดิฉันนะคะไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลชุดอื่นๆนะคะอันนี้ก็
รับฟังดิฉันก็คิดขึ้นมา
ดิฉันรับฟังดิฉันก็คิดขึ้นมาว่าอะไรๆก็ดิฉันนะคะซึ่งมันอาจจะ
เรื่องค่าไฟฟ้าค่ะที่กล่าวหาว่า
เข้าใจผิดกันนะคะ เรื่องค่าไฟฟ้าค่ะที่กล่าวหาว่า
รัฐบาลทำให้ค่าไฟแพง
รัฐบาลทำให้ค่าไฟแพงนะคะเอื้อประโยชน์ให้กับ
เอื้อประโยชน์ นายทุนและพวกพ้อง
นายทุนและพวกพ้อง
ดิฉันขอยืนยันนะคะว่า
ดิฉันขอยืนยันนะคะว่า
รัฐบาลชุดนี้ยังไม่เคยอนุมัติซื้อไฟฟ้าเพิ่มเลย
รัฐบาลชุดนี้นะคะยังไม่เคยอนุมัติซื้อไฟฟ้าเพิ่มเลยกับบริษัทใดๆเลย
นะคะแม้แต่การซื้อขายไฟฟ้า
นะคะแม้แต่การซื้อขายไฟฟ้าจากเขื่อนของประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน ที่สมาชิกรัฐสภากล่าวหาว่า
ที่สมาชิกรัฐสภากล่าวหาว่า
เอื้อ ทุนนั้นนะคะ
เอื้อกลุ่มทุนนั้นนะคะดิฉันมีข้อมูลว่า
ดิฉันมีข้อมูลว่า สัญญา ไฟฟ้ากันมานานหลายปีแล้ว
สัญญาซื้อขายไฟฟ้าทำกันมานานหลายปีแล้ว
ก่อนที่ จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ก่อนที่ดิฉัน จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ถูกต้อง
ซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการอภิปราย
อภิปราย ผลงานของ
นะคะ ผลงานของ
นะคะ
รัฐบาลชุดอื่นนะคะ
สุดท้ายค่ะในเรื่องของ
สุดท้ายค่ะในเรื่องของที่ท่านสมาชิก
อภิปรายในเรื่องของปลาหมอคาง
อภิปรายในเรื่องของปลาหมอคางดำ
นะคะ โดย มีการเปรียบเทียบภาพที่ฉันได้รับดอกไม้
นะคะ โดยการมีการเปรียบเทียบภาพที่ดิฉันได้รับดอกไม้
นะคะ
นะคะจากพี่น้องประชาชนนะคะจากกลุ่ม สมาคม ประมงแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็เทียบกับว่าโอ้มีความเดือดร้อนเรื่องปลาหมอ
ซึ่ง
คางดำนะคะ
ต้องข้อเท็จจริงก็คือจะชี้แจงว่าก็มีตัวแทนจาก
ซึ่ง ต้องข้อเท็จจริงก็คือจะชี้แจงว่าก็มีตัวแทนจากกลุ่มสมาคมประมงเนี่ยแหละค่ะ
ประมงนี่แหละค่ะ มา ก็
มาให้ดอกไม้แล้วก็
มาจากหลายจังหวัดเลยนะคะแล้วก็ว่า
มาจากหลายจังหวัดเลยนะคะแล้วก็มาบอกว่าขอบคุณท่านนายกมากเลยที่
ขอบคุณท่านนายกมากเลยที่ อนุมัติงบนะคะ ก็มีการอนุมัติงบกลาง
อนุมัติงบนะคะ ก็มีการอนุมัติงบกลางค่ะ
1,622 ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการชดเชย
1,622 ล้านบาทนะคะเพื่อดำเนินโครงการชดเชย
เรือประมงจำนวน 923 ลำจากกรณี IUU นะคะ
เรือประมงจำนวน 923 ลำจากกรณี
ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
IUU นะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
แล้วก็ค้างคาตั้งแต่รัฐบาลก่อนการเลือกตั้ง
แล้วก็ค้างคาตั้งแต่รัฐบาลก่อนการเลือกตั้ง
นะคะ อันนี้ก็มาอนุมัติงบประมาณที่รัฐบาลดิฉันนะคะ
นะคะอันนี้ก็มาอนุมัติงบประมาณที่รัฐบาลดิฉันนะคะแล้วก็เขาก็เลยมาขอบคุณค่ะ
แล้วก็เขาก็เลยมาขอบคุณ อันนี้ก็ฉันไม่ได้จะแบ่งแยกว่า
อันนี้ก็ดิฉันไม่ได้จะแบ่งแยกว่าเป็น
พาณิชย์ประมงพื้นบ้านอะไรแบบนี้
ประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะมันไม่ใช่นะคะ
แล้วก็ส่วนการแก้ไขเรื่องปัญหาของปลาหมอคางดำ
แล้วก็ส่วนการแก้ไขเรื่องปัญหาของปลาหมอคางดำเองนะคะ
ในวันที่ พี่น้องมา
ในวันที่
ที่
พี่น้องมา
อันนี้จริงๆเป็น
ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะอันนี้จริงๆเป็นทุกๆกลุ่มนะคะเราไม่แบ่งแยกอยู่แล้วว่า
นะคะเราไม่แบ่งแยกอยู่แล้วว่า ใครจะมาที่ทำเนียบรัฐบาลวันอังคาร
ใครจะมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะวันอังคารเรามีการประชุมครม.
เพราะฉะนั้นรัฐมนตรี
กันเพราะฉะนั้นรัฐมนตรี
มานายกมาหมดนะคะ
มาหมดรองนายกมาหมดนะคะ
แล้วก็เมื่อมีม็อบ
แล้วก็เมื่อมีม็อบหรือว่ามีคนมาเรียกร้องอยู่ข้างหน้าทำเนียบ
มาเรียกร้อง หน้าทำเนียบ เราก็ได้ส่งเลขานายกนะ
เราก็ได้ส่งเลขานายกนะคะ
รอง ท่านสมคิด
รองเลขานายกนะคะท่านสมคิดเชื้อคงนะคะไปคุย
แล้ววันนั้นก็มี
แล้ววันนั้นก็มีอธิบดี
ด้วยนะคะ ก็ไปคุยกัน
ด้วยนะคะก็ไปคุยกันจริงเราให้เกียรติพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะบางที
เราให้เกียรติพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะ บางทีเนี่ย เป็นเรื่องของ
บางอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของ
กระทรวงอื่นๆก็ให้รัฐมนตรีลงไปบ้างปลัดลงไปบ้างอธิบดีลงไปบ้าง
กระทรวงอื่นๆ ก็ให้รัฐมนตรีลงไปบ้างปลัดลงไปบ้างอธิบดีลงไปบ้าง
ซึ่งก็ส่งตัวแทนไปรับไปคุย
ซึ่งก็ส่งตัวแทนไปรับไปคุยทุกครั้งนะคะ
ไม่มีการละเลยพี่น้องประชาชน
ไม่มีการละเลยพี่น้องประชาชนนะคะ
ดิฉันเองวันนี้ที่นายกรัฐมนตรี
ดิฉันเองวันนี้ที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ดิฉันไม่เคยคิดว่าจังหวัดไหนอะไรยังไง
ดิฉันไม่เคยคิดว่าจังหวัดไหนต้องอะไรยังไงทุกที่เป็นประเทศไทย
ทุก ที่ ประเทศไทย นะคะดิฉันเป็นนายก
นะคะดิฉันเป็นนายก
ดิฉันต้อง ดูแล
ดิฉันต้อง
พี่น้องทุกๆจังหวัด
ดูแลพี่น้องทุกๆจังหวัด
นะคะมันไม่จำเป็นว่าต้องเลือกว่าใครเป็นใคร
นะคะมันไม่จำเป็นว่าต้องเลือกว่าใครเป็นใคร
มันเลือกได้เหรอคะ
มันเลือกได้เหรอคะ
มันไม่ใช่อะค่ะ
มันไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของปลาหมอคางดำ
แล้วก็ในเรื่องของปลาหมอคางดำต่อจากที่รัฐบาลของนายกเศรษฐานะคะมีการอนุมัติงบกลางปี 67นะคะเพื่อดำเนิน7 มาตรการ
รัฐบาลของนายกเศรษฐามีการ งบกลางปี 67 นะคะเพื่อดำเนิน 7 มาตรการ ที่จะควบคุมแล้วก็กำจัด
ที่จะควบคุมแล้วก็กำจัดปลาหมอคางดำค่ะ
ปลาหมอคางดำค่ะ ส่วนปีนี้ ประชุมคณะ
ส่วนปีนี้
รัฐมนตรี
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบงบกลาง
ชอบงบกลาง จำนวน 98 ล้านบาทเพื่อดำเนินการต่อ
จำนวน 98 ล้านบาทเพื่อดำเนินการต่อนะคะแล้วขณะเดียวกันค่ะ
แล้วขณะเดียวกันค่ะ เราก็ รับข้อเสนอ
เราก็ รับข้อเสนอ
ของ 4ข้อนะคะของเกษตรกร
ของ 4 ข้อนะคะของกลุ่มเกษตรกร
ซึ่งมีการ ดำเนินไปแล้วในบางเรื่องนอกจากเรื่องงบประมาณ
ซึ่งมีการ ดำเนินไปแล้วในบางเรื่องนอกจากเรื่องงบประมาณก็มีการ
ตั้ง ด้วยนะคะเพื่อที่จะคุยกัน
ตั้งคณะทำงานอีกด้วยนะคะเพื่อที่จะคุยกัน
เรื่องนี้ในเชิงลึกมากขึ้นแล้วก็พยายามจะ
เรื่องนี้ในเชิงลึกมากขึ้นแล้วก็พยายามจะ
ทำตามที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องอันนี้เราก็เพื่อคุยกันนะคะพิจารณากรอบความช่วยเหลือ
ทำตามที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องนะคะนี่เราก็เพื่อคุยกันนะคะพิจารณากรอบความช่วยเหลือ
การเยียวยาแล้วก็
การเยียวยาแล้วก็ผู้คนที่ได้รับผลกระทบ
ผู้คนที่ได้รับ ผลกระทบ นะคะอันนี้เราก็ทำอย่างจริงจัง
นะคะอันนี้เราก็ทำกันอย่างจริงจังค่ะ รัฐบาลนะคะก็ได้ดำเนินทุกๆข้อเรียกร้องของประชาชนนะคะโดยเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะคะก็อย่างที่ได้กล่าวไปค่ะจะได้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็จริงๆเรื่องสัญญา รถไฟนะคะ รถไฟฟ้า3สนามบินนะคะแล้วก็ Double Deck ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของฝ่ายปฏิบัตินะคะยังไม่ได้อยู่ในระดับนโยบายเลยนะคะท่านก็ไม่ไว้วางใจดิฉันแล้วนะคะจริงๆก็รออีกสักหน่อยแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านรองสุริยะนะคะท่านรัฐมนตรีคมนาคมเป็นคนชี้แจงเรื่องนี้ในรายละเอียดต่อไปค่ะก็อันนี้นะคะก็ อยากจะเรียนไว้ว่าเราตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะคะจึงติชมอะไรได้เสมอนะคะเป็นเรื่องที่เราน้อมรับอยู่แล้วนะคะความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนสำคัญกับรัฐบาลของเราอย่างมากนะคะแล้วก็เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณฮะ ขอบคุณท่านนายกฮะ